ช่วงนี้ราคาน้ำมันปาล์มดิบหรือว่า CPO เนี่ยสูงมากมาจากหลายปัจจัยนะคะ ความเสี่ยงด้านราคาปาล์มน้ำมันในอนาคตตอนนี้จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
สวนปาล์มแห่งนี้เป็นระบบ RSPO ไม่รุกป่าไม่เอาเปรียบแรงงาน ราคาขายก็จะได้ค่าพรีเมียม เกษตรกรยิ้มอย่างมีความสุข ราคาปาล์มพุ่งแรง ในต้นปีนี้ทำ new high สูงสุดเกือบ 12 บาทต่อกิโลกรัม แม้ว่าช่วงนี้จะลดลงมาบ้าง หลังรัฐบาลลดสัดส่วนผสมน้ำมันไบโอดีเซล เหลือ B5 เกษตรกรบอกว่าใช่ว่าจะทำรายได้ได้ดี เพราะช่วงนี้ผลปาล์มออกน้อย และปุ๋ยก็ขยับขึ้นพุ่งพรวดตามราคาน้ำมันดิบที่ขึ้นแรง
ทุนปุ๋ยขึ้นเป็น 100%เลยครับ จากปีที่แล้ว 4600 จาก 550 ขึ้นเป็นตอนนี้ 1,300 1,400 แล้วครับ ขึ้นสูงมาก ค่าใช้จ่ายปุ๋ยเนี่ยเป็นต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 40-50% ของการทำสวนปาล์ม
ปาล์มเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ราคาขึ้นลงตามราคาตลาดโลก รอบนี้เป็นผลมาจากการระบาดโควิด -19 เศรษฐกิจฟื้นตัว จีน อินเดีย บริโภคเพิ่มขึ้น แต่ฝั่ง supply กลับลดลง มาเลเซียขาดแคลนแรงงาน อินโดนีเซียออกมาตรการควบคุมการส่งออก ประเทศไทย ผู้ผลิตอันดับ 3 ของโลก ได้รับผลบวก ส่งออก CPO หรือน้ำมันปาล์มดิบเพิ่มขึ้น
ตาม20-25 ปี เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นกระเทยเยอะ ในส่วนนี้ก็หลายยายแต่เป็นกระเทยไม่มีลูกตั้งกระใส่สาหร่ายยูนิคนี่แหละ ทีหลังดูตาดูขอตะเปงหมดเลย แล้วก็หลายนี่ก็หลายยายเท่าเท่ากันหมดเวลาขายงวดก่อนที่ยังไม่ได้ใส่มันได้แค่ตัน7แต่งวดนี้มันได้ถึง5 ตันยังมันขึ้นมาอีก3 ตันแค่15 วันนะ15 วันตัดครั้งตัดครั้งอ่ะงวดนี้มาได้5 ตัน เพราะสาหร่ายยูนิคตัวนี้แหละค่ะ เยี่ยมจริงๆ
พิสูจน์มาแล้ว ปาล์มกระเทยไม่ติดลูก ใช้อาหารพืช ติดลูกภายใน 3 เดือน ปาล์มขาดคอ ให้ผลปาล์มไม่เต็มที่ ใช้อาหารพืชแล้ว ช่วยทำให้ปาล์มเต็มคอได้จริง อาหารพืชตัวท็อป ครบจบทุกอย่างที่พืชต้องการ ประหยัดเวลา ลดค่าแรงงาน ประหยัดเงิน